เฮ้ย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 
อะไรอะอะไรอะ
เศรษฐีตาบอดเศรษฐีตาบอด
เอ้ย
ตุยแล้ว
ฉันตุยไปแล้วอะ
ฉันก็ตุยเหมือนกันน่ะ
อุ๊ยก็ไม่แปลกที่จะตุยนะ
อุ้ยอ้าวโอ้โหมีคนโดนฆ่า
เขาถือปืน
ฉันจะบอกว่า
อุ้ยโอ้โหโอ้โหอ่ะ
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
อย่าพูดอย่าพูด
หวัดดี
หวัดเด
ปาร์ตี
หวัดเด
้
ดีเย่
หวัดเด
ขอให้ทุกคนพูดพร้อมกันว่า กดไลค์
กดไล
กด
กดไ
ค์
ไลค์
ลค์
ทันทันี
สองท
ทันทัน
คนน่ารักเลยอ่ะ
กดแชร์
เอาล่ะวันนี้เราวางแผนกันมาว่าเราจะมาปล้นบ้านมหาเศรษฐีกันนะแต่ไม่รู้ว่ารถต่างดาวของเราเนี่ยพามาที่บ้านไหนกันบ้างเอาล่ะ
งา
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจดีกว่าว่ามีของอะไรที่มันล้ำค่าบ้างทุกคน
โอเค
อ๋อ
โอเค
โอ
อุ้ยดูประตูบ้านด
้
อู
ิ
้
อุ้ยเยอะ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 
กดแท็บได้นะ
เราเข้าแบบนี้เลยเหรอเราแบบทะลุเข้ามาแบบนี้เลยเหรอได้เหรอ
ให้เราชนมา
ใช่
ได้ดิทำไมอ่ะฉันเปิดประตูให้
เลย
เราทะลุบ้านเขามาแบบนี้แหละมันไม่มีใครรู้หรอกดูสิต้นไม้เขากระจัดกระจายแบบนี้แล้วก็ห้องน้ำเขาเป็นรูโพรงแบบนี้ไม่มีใครรู้
ด้วยอ่ะ
โอเค
โอเคเขาไม่ค่อยได้ใช้ห้องน้ำห้องนี้ละมั้ง
จริง
ใช่มันเป็นห้องน้ำแบบไม่สาธารณะ
โอ้ ฉันว่าบ้านมันสยองสยองอยู่นะ
อ่ะหลบหลบหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยโอ๊ยเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเอาหูเอา
อุ้ยอ่ะ
อะไรเอาอะไรอ่ะ
ไอ้ชน
ชนเพื่อนชนเพื่อนแบบนั้นล่ะพี่กีดไม่เอา
เพื่อนเพื่อนฉัน
ทำร้ายร่างกายเกิน
เจออาถรรพ์ ฉันเจออาถรรพ์
อะไรเหรอ
อาหารอะไรอ่ะ
ไม่รู้เนี่ยเข้าไปดูดิน่ากลัวอะ
อืม
อุ้ย นี่มัน
ไม่รู้ละ
รูปอะไร
รูปหลอนรูปมิววิ่ง
ผมจะอยู่หลังสุด
หนูจะอยู่ใต้โต๊ะ
มานี่เดี๋ยวฉันจะไปสำรวจรอบๆไปด
ใช่ไหมหูนูอยู่ใต้โต๊ะ
โอเค
เพราะว่าหนูกลัว
ฉันไม่เห็นนะว่าแถวนี้มีอะไรบ้างอ่ะแต่ว่าฉันเห็นมันมีประตูสองอัน
เฮ้ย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 
อะไรอะอะไรอะ
เศรษฐีตาบอดเศรษฐีตาบอด
เอ้ย
ให้ตายเถอะมันมีเศรษฐีตาบอด
งี้เราต้อง เงียบๆสิ
โอ้ my god เขาไปแอบใต้โต๊ะไว้ทุกคนเขาไปแอบใต้โต๊ะไว้
มันไม่ชิวเหรอ
อืม
มีตุยตุยแล้วเหรอ
อุ้ย ดูดิ
ตุยแล้ว
ฉันตุยไปแล้วอะ
ฉันก็ตุยเหมือนกันน่ะ
อุ๊ยก็ไม่แปลกที่จะตุยนะ
อุ้ยอ้าวโอ้โหมีคนโดนฆ่า
เขาถือปืน
ฉันจะบอกว่า
อุ้ยโอ้โหโอ้โห
อย่าพูดอย่าพูด
อ้าว
อ่ะ
อย่าพูดอย่าพูด
อย่าพูด
ใครยังไม่ตายอย่าพูดอยู่นิ่งๆ
เขาตาบอด แต่เขาได้ยิน ให้ฉันพูดคนเดียวเพราะฉันตายแล้วกับแป้ง
ใช่ฉันก็ตายแล้วเหมือนกันพวกนายสอง
แต่ก็ตายเหมือน
อ้าว
คนน่ะ
กัน
แล้วคนตาย
พวกนายสองคนจะต้องเก็บหัวพวกเรานะแล้วก็เอาหัวพวกเราเป็นโอ้โห
แล้วคนตายชวนคุยฉ่ำเลยเมื่อกี้
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ พวกนายต้องเก็บรวบรวมหัวพวกเราและเอาไปชุบนะเพื่อนๆ
โมตาย
พวกนายกดแท็บดูได้นะถ้าเป็นจุดแดงคือหัวพวกเราเอง
<chuckles>
อ่าหัวสีขาวที่ชาโม่ใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ หัวพวกเราเหมือนพวกหัวแมลงสาบที่แบบว่าโดนกำจัดแล้วโดน
ใช่
เออ
ตีตัวไปแล้วเหลือแค่หัว
ผมสีขาว
ของฉันสีน้ำเงิ
บริสุทธิ์
มี
น
ยอดเยี่ยม
สีน้ำเงินสีขาวและสีเขียวนะครับตรงนี้มีเหลือสีแดงนะสีแดงตายยัง
สีแดงตายแล้วจ้ะ
ไปหาหัวสีแดง
นั่นไงอยู่ตรงนั้นแหละจ้ะเห็นไหม
คือหัวสีแดงอะ เปิดเปิดประตูปุ๊บหัวสีแดงระเบิดปั๊บเลยอะ
ก็ใช่ละสิเศรษฐีตาบอดเขาแบบว่าถึงแม้ว่าเขาจะตาบอดแต่เขารู้นะว่าเราอยู่อ่ะเขาได้ยินเสียงไง
เออ
วิเรามา
แล้วเราจะไปชุบยังไงอะ
6 วิ
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยมันมามันมา
อันนี้อะไรนะมาหกกับสอง
ไป
กลับ
แค่หัวก็เต็มกระบะ
ตายไปแล้ว 4
กลับไปตั้งตัวก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยกลับมาบ้านเขาใหม่ดีไหม
แล้วเนี่ยยังไม่ได้หาของเลย
เออปา กลับ
เออ
เออ
บ้าน
เอ
<chuckles>
อ
ปิดประตูให้เขาด้วย
สมาชิกเราเหลืออยู่น้อยมากเลยน่ะ
<chuckles>
ไปไปเพื่อน
ไม่ได้ของสักชิ้น
ไปก่อน
<chuckles>
เออกลับบ้านนะเพื่อนนะ
เอา
โอ้โฮไปกลับบ้านไป
ไม่ ชุบก่อนเหรอ
ไม่อะกลับบ้านเลยดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยกลับมาใหม่เราขอไปตั้งตัวเราขอไปชุบก่อน
ไม่ได้อะต้องหาตังค์ เออเราต้องเอาใหม่ตั้งตัวแป๊บนึง
ขอไปประกอบร่างก่อน
อ่ะไปเข้าบ้าน
โอ้พวก
<laughs> โยนอย่างนี้เลยเห
ไป
แกอะ
รอ แล้วโยนเลย
<laughs>
ไป
โยนเลย
โยนมา
ไป
เออ
เอาไว้ตั้งไว้สวย
<laughs>
โยนเหมือนเป็นฝาถังขยะ
นี่คือ
เออ
เออไปตั้งไว้โอเคเดี๋ยวมาใหม่นะเพื่อน
แขวนนี่ก็
นี่คือ prop ในการตกแต่งบ้านน่ะ
หัวสัตว์
ๆโอ้พวกนายโทรเกมปะเนี่ย
ไป โอเคอุ๊ย นี่อะไรอะ
ศูนย์วิจัย
วิจัยอะไรอ่ะเพื่อน
มันที่อื่นปะเนี่ยไม่ใช่ที่เดิม
โอ้ เหมือนศูนย์วิจัยดาวเทียม
แสดงว่ามันต้องมีของเยอะแน่
ฮะ
ใช่โอ๊ยดูดิ
จริง
ว้าย
มี information ด้วยตรงนี้
ว้า
โอ๊ย
โอ
ว
้
ใครกระโดดเนี่ย
พร้อมกระโดดกิ้ง
เอาล่ะเราจะเปิดไปที่ประตูใหญ่ก่อนนะ
เดี๋ยวผมเข็นให้
โอเคเลย
จ๊ะเอ๋สวัสดีครับ
มีเสียงอะไรไหม
อุ๊ยเป็นศูนย์วิจัยที่แบบว่าเขามีเหมือนเป็นบังเกอร์ที่อยู่แบบขั้วโลกเหนืออะ
เฮ้ยถ้าเป็นบังเกอร์เนี่ย
อุ้ยเจอเจ้าของเจ้าของ
มีปีศาจแน่ระวัง
เฮ้ยมีของ เลย
ไหนไหน
นะเพื่อน
ไปเลยเก็บไปเลย
อะไร
มามามา
ถ้าศูนย์วิจัยแบบนี้อาจจะมีการทดลองแปลกๆก็ได้นะเพื่อน
โอเค
ไม่ใช่
เราต้องหาเงินกลับไปให้ได้ประมาณ9,000น่ะ
มีอะไรแปลกกว่าพวกเราอีกเหรอ
ฮัลโหล ไม่มีหรอก
อืม
ห้องนี้ที่ฉันอยู่ไม่มีอะไรเลยอะน่าจะต้องไปห้องต่อไปนะ
ห้องฉันก็ไม่มีเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยนี่ระวัง
หวัดดี
ว่า
อุ้ยห้องนี้มีคอมพิวเตอร์เต็มเลย
หน้านี่ข้างหน้านี่
เจออะไรอ่ะ
โอ้ย
อ่ะ โอเคโอเคทิ้งรถทิ้งรถทิ้งรถแล้วหลบใต้โต๊ะหลบใต้โต๊ะ
ตัวอะไรตัวอะไร
มันเป็นตัวเหมือนคล้ายๆแบบ หน้าขาวอะผีหน้าขาวตัวใหญ่ๆ
อยู่ในห้องนี้มันอยู่ในห้องนี้
ใช่ๆๆๆ Oh my god
ฉันเอาของไปวางให้ก่อนแล้วกันนะ
รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้มันจะเหมือนแบบว่าเคลื่อนที่ไม่ได้เร็วมากแต่ว่ามองเห็นได้ชัดเจนแจ่มแจ้งเลย
โอ้
ไปตาม
ดูนี่
โอ้
เสียงปะ
ดูนี่มันลาดตระเวนอยู่ว้า
ว้าย
ยพี่ไม้ระวัง
ว้าย
แอบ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 ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
ใต้โต๊ะใต้โต๊ะใต้โต๊ะแก๊งแอบใต้โต๊ะ
ใจเย็น ตอนนี้ภารกิจของพวกนายคือ
อุ้ยผมเห็นแล้ว
หาของที่มีค่าใส่ตะกร้าเอาหัวฉันใส่ตะกร้าแล้วส่งไปเพื่อชุบชีวิตฉันขึ้นมานะ
มันเหมือน
ใช่หัวแป้งอยู่ไหนเนี่ย
ไอ ผมเห็นไอตัวนั้นแล้วตัวมันเหมือนไอเนี่ยไอนี่อุ้ย
ข้างหลัง
ไม่เอา
อ้าว มาไงอะ
แล้วพี่โม พูดฉ่ำเลยมันอยู่ข้างหลังน่ะ
ก็ไม่รู้อะ
น่ากลัว
กำลังจะบอกชาโม่ว่าอยู่ข้างหลัง
แล้วทำไมไม่บอก
พี่กิจเก็บมาแล้ว
อ๋อไม่ใช่มันคือบอกตอนมันเข้าหลังแล้ว
รู้สึกว่าพี่กิจจะเอาลิงตีฉาบมาแล้วตัวหนึ่งนะ
เอามา
เอาไว้บริเวณขายของ
พี่ไม้ ลบ
ฉันหลบอยู่ฉันหลบอยู่
แจงวางไว้ให้แล้ว
ใครใครเอาหัวเพื่อนใส่ในเทนกาเลยเพื่อน จะไปหาของก่อน
โอเคสีเหลือง สีเหลืองนายยืนได้แล้ว
เฮ้เลย
ไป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  หาของก่อนฉันว่าในห้องแลบทดลองนี่น่าจะมีของดีนะ โอ้มันไปได้หลายห้องเลยแฮะ
มี
ห้องน้ำมีใครปวดขี้ไหม
เฮ้ยห้องน้ำอ่ะ ไม่มีหรอก้
เอ ยเอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอ้าว
โอ้
นั่นตัวอะไรอ่ะ
มันมีปีศาจลูกตาอยู่บนเพดาน
ฮะ
เฮ้ยจริงแต่ว่ามันหายไปแล้ว
นอกจากไอ้ นอกจากไอ้ตัวเขาหน้าขาวแล้วยังมีลูกตาอะไรอีกเหรอ
ก็นี่มันแลบทดลองไงมันเป็นแลบทดลองที่อยู่แบบ
หรือว่าเราไปชุบเจ้ก่อนดีไหม
หน้าขาวอยู่ห้องนู้น
ขั้วโลกเหนือ
เฮ้ยเจอถังแก๊ส
มันก็เลยแบบว่า ค่อนข้างจะมีของแปลกๆเยอะเอ้ยปางปางปางฉันเห็น
ถังแก๊ส 4,300
มีมงกุฎมีมงกุฎบนเตียงบนเตียง
อะไรเจ๊ ไหน
หยิบมาดิหยิบมาดิ
โอ
นั่นแหละของด
้
อีวาอียู่ไหนอีวา
600 ถูกกว่าแก้วอีก
สีม่วงช่วยหน่อยสีม่วง
รถเข็นอยู่ไหน
ไม่ตัวหน้าขาว
ช่วยแบกถังแก๊สหน่อยครับไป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 
หน้าทางเข้าเลยรถเข็นอ่ะ
หน้าขาวอยู่กับพี่กิตหน้าขาวอยู่กับพี่กิต
นี่น่าทำไมเงียบจุ๊บใจถือไปนะหรือยังไงมาถือคนเดียวได้
โอเค
เอาไปนะ
พี่ไม้เอาไปพี่ไม้เอาไป
เอ้ยระวังระวังระวัง
โอ
โอเค
เคโอเค
ตอนนี้พี่กิจกำลังหลอกล่อหน้าขาวอยู่
ทางออกอยู่ไหน
ไม่ร้อง
ระวัง
อุ้ยมันเหมือนเรื่องอันนี้
อยู่เฉยๆ
มันเหมือนในนี้เลยอะอะไรนะ
อะไรอะ
ที่บีในเรื่องที่บีมันตัวอะไรตัวอะไรหน้า
มันคือตัวอะไร โอ้ปีศาจไร้หน้าเหรอ
โอ้โอ้โอ้
คล้ายๆเหมือนกันนะเอ้ยมันเดินไปแล้วพี่กิตฉาบออกมาเลย
เอามันตามเข้าบ้าน มันตามเข้าหุ่นมัน
แฉลบออกมา
ตามเข้าไปในที่วางของอะ
โอ้ไปแล้ว
ตอนนี้มันอยู่ที่วางของไอ้ปางเอาของไปใส่แล้ว600
ไป
บาท
พี่กิต
อุ้ย
เรา
ในนี้มีตั้ง 5,000แน่
ถังแก๊สอะ
ขาดอีกนิดเดียวเอง
นางมันตามไปปางไป
โอ้
อ้าว
ไอ้ปางทำเพื่อนตาย
ฉันอยู่นี่ตามฉันมา อุ้ยใจเย็นใจเย็นมันไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วปางปางมันหนีเลย
โอ้
5,000แล้วเพื่อนอีก4,000เองมาเร็ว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 
ต้องชุบเจ้ต้องชุบเจ้
เดี๋ยวเอาหัวเข้าเอาหัวมาด้วยมันจะชุบได้
โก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 
หัว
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 แป้งอยู่ไหน
อยู่ไหนกัน
เจ้อยู่ไหน
หัวฉันระเบิดไปแล้วอะ
มีใครเจอหัวพี่ ไหม
ไอ้ตกลงแล้วเจอมีใครเจอหัวผมไหมหัว
หัว
ห้องกลางห้องกลาง
ขาว
หัวชะโมดอยู่นี่
ไปเอาหัวมาไปเอาหัวมา
โอเค
เดี๋ยวพวกเราไปหาหัวให้แป๊บนึง
อย่าบอกนะหัวแป้งโดนกินไปแล้วเหรอ
หัวชะโม
ยังหัวฉันมันกระจาย ขวามือหัวฉันอยู่ขวามือนั่นๆๆๆตรงที่สีม่วงเดินไปอะ
โอเคเดี๋ยวหนูไปหาหัวพี่โมนะ
เอ้าหัวผม
เฮ้ยพี่ไม้พี่ไม้ในนี้
ไอ้หัวฉันอยู่ฝั่งนี้แหละหัวฉันอยู่ฝั่งนี้แหละ
พี่ไม้พี่ไม้ในนี้มีถังเอเลี่ยน เป็นหมื่นเลย
หัวผมตะกิดเจอแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
หนูเจอแล้วหนูเจอแล้ว
นี่หัวฉันเอง
หัวเจ๊
เย
หัวพี่สา
้
ว
หลบหลบหลบใต้เตียงใต้เตียง
พี่กิตจะยิงจะยิง
เออ ปังระวังนะปังระวัง ปัง ปัง ปังโอ
โอ้ปังรอดได้ไงก่อน
้ย
ปังรอดได้ไงก่อน
ปังถือหัวใจแล้ววิ่งไป ไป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  เมื่อกี้ในห้องแลบวิจัยมีถังเอเลี่ยนอยู่นะครับขายได้10,000นะฮะ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้
งี้ถังเดียวก็รอดแล้วดิ
อะ
ใช่ใช่ใช่
ไปเข็นไปเข็นไป
ใช่
ใช่ใช่ใช่
จะปิดประตูให้จะปิดประตูให้
กดยังไงอะ
มา
นี่อีก
วางไว้เลย
มามามาเอา
2,000
วางไว้เลย
นี่ไปก่อน
ก็ครบแล้วนะ
ส่งเงินก่อน
โอเค
13,000
เรียบร้อย
ร้อยเป็นไงผ่านไหม
อยู่ที่ฉัน
ทำการรวบรวมเงินพวกนายทำภารกิจได้สำเร็จ
หัวครบหรือยัง
3 2 1เขาเอาคนมารับแล้ว
เอาไปเลย
เพื่อนจงตื่น
ทำการซ่อม
เย้
เย
เฮ้ย
มาเอาเลือดให้เอาเลือดให้เอาเลือดให้เจ๊แป้งอยู่
้
เอ
นี่
เลี่ยนมาหรือเปล่าหรืออะไรอ่ะ
เฮ้ยฉันต้องการเลือดพวกนายช่วยฮิวฉันหน่อยสิ
ไม่ใช่ฉัน อยู่ไหนอยู่ไหน
อู้
ไอ้หันหลัง
อู้พวกนายแบ่งเลือดให้ฉันเหรออู้
รับไป
เอาไปเอาไปหันหลังหันหลังหันหลัง
ว้าว
แบ่งให้สีขาว
พี่โมมาพี่โมมาพี่โมมา
ด้วย ด้วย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 
สบายสบาย
เออ
โอ้ยหนูจะตายแล้วเหลือ60แล้ว
ขอบคุณมากครับ เฮ้ยเราไปเอา
โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พี่โม
ถังอันนี้ไหมถังเอเลี่ยนไหมเราจะได้มีเงินเก็บสะสมอ่ะ
ไปดิไปดิ
ไหนตังค์ใช่ไหมโอ้ยว้ายว้าย
เข้ารถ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 
ว้าย
กลับบ้าน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ปิด
ปิดก่อนปิดก่อน
ปิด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 
ปิดปิด
ปิดยังไงปิดไม่ได้
ค้างกดค้าง
เร็ว
ถอยมา
มาอยู่ใต้โต๊ะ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 
แล้วมุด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 
โอ้โห
ก็บอกแล้วว่า
ตายเธอกำลังจะไปเอาของดีแท้ๆ
กำลังจะโลภเลย
มีคนอยากกลับด้วย
ก็บอกว่ามันอยู่หน้า
โอ้
เอาล่ะ
ประตู
เอาละเงิน 13,000
ไหนๆพวกเราเนี่ยก็ทำการปล้นมาได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะตอนนี้เราไปช้อปปิ้งกันหน่อยดีกว่า
Let's go
โอเค
ปิ้ง
A few moments later.
เฮ้ยสุด
โอเคครบ 13,000พอดีกดไป
โอ้
ออกมาออกมา
นี่ใช้เงินกันไม่ประหยัดเลยอ่ะ
let's go
โอ้โหไม่ประหยัดกันเลยเหรอ
ไม่ เราจะใช้ทุกบาททุกสตางค์อย่างคุ้มค่า
โอเคเรียบร้อย้
โอ
ไปอัปเกรดรถ
เผื่อร้านอื่นมันมีดีๆกว่านี้ไม่คิดว่าจะเก็บไว้กันหน่อยเหรอ
ไม
ไม่เหลือตังค์แล้วอ่ะ
่เดี๋ยวพวกเราค่อยเก็บเงินกันใหม่ยาฮูไปเลย
ไปกันเล
โอ๊ย
โอ้ย
ย
แล้วจะชนทำไมเนี่ย
ลาก่อน
กระเด็น
ลุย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 
ไปเลย
บ้านต่อไป เอาละอุ้ยปราสาท
อู้ วิบเบอร์มาโรงเรียนเนี่ยเพื่อน
ฮะ
โรงเรียน
โรงเรียนเวทมนต์
เออ
โรงเรียนเขาทำ
เออ
บอกนะว่าจะมีคุณครูหรือเปล่า
อะไรอยู่เพื่อนใครเลื่อนไปเต็มอ่ะนายฮิวหน่อยดินายฮิวไว้เลยก็ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้อยู่
อันนี้มันเพิ่มเท่าไหร่อ่ะอันนี้มันเพิ่มเท่าไหร่
25 อยู่ 25 25 ครับ
เพิ่ม 20
ก็ 25
25
25งั้นฉันฮิวเลยบลึบ
งั้นเดี๋ยว
อ่ะหมดต่อ
อ้าว ผมเลือดน้อยกว่า
ว้าย
มันไม่
สดชื่น
เฮ้ยคือ
ตกใจ
สบาย
อะไรอ่ะ
ไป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 รอบนี้เราต้องขนส่งเอาเงินจากปราสาทแห่งนี้นะประมาณ2รอบนะทุกคน
เฮ้ย ทุกคน นี่มันโรงเรียนเวทมนต์นะ
แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
ใช่ไง
ทำไมอ่ะ
มันจะมีแฮร์รี่ไหม
ตื้อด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 ื้อ
ตื้อตื้อ
อุ้ยชุดนี้ขโมย
ตื้อ
อุ้ยเอ้า
ได้บอ
อุ้ย
เฮ้ยแตกเลย
เฮ้ย
กาโม่
โอ้โหพี่
เฮ้ยอย่าทำ
เอา
โม
ของแตกดิทำของแตกก็ติดลบเงินนะ
โอ้
เออไม่ได้เรื่องเลยพี่โมไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ไม่เอาจริงนะใครอยู่ข้างหลังเมื่อกี้
ไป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  ค่อยๆเปิดเฮ้ย
เฮ้ยทุกคนตรง
เฮ้ย
อุ้ย
นี้อุ้ย
อันนี้อะไรอะ
ประตูพัง
ในหีบ
ประตูพังเลยบอก
นี้มันเหมือนแบบว่ามันล็อกกุญแจไว้อะมันต้องมีของมีค่าแน่นอน
แต่เราไม่มี
เห็นเปล่า
โอ้
กุญแจนะ
ล็อกหลายหีบเลยอ่ะ
ก็ใช่นะสิ ไม่เป็นไรไปดูห้องอื่นดีกว่าปะ
นี่ไม่มีอะไรเลยอะเพื่อนอุ๊ย
ใช่
ของเต็มเลยพี่ไหม
หวัดดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อตกใจ
นี่มีไหมนี่มีไหม
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ฉันว่าเราไปดูฝั่งนู้นดีกว่านะ
เฮ้ยฉันเจอเพชรอุ๊ย2,900
หนูเจอหนังสือเวทมนต์ 2,200
ค่อยๆวางลงบนโต๊ะ
แล้ว
เอาใส่
กาแฟ
ฉันเอาไป
ใส่เลย
ไว้นี่
แก้ว
ใส่เลย
ใส่ไว้นี่ใส่ไว้
กาแฟหยก
แต่ว่ามันล็อกกุญแจไว้ด้วยนะแสดงว่ามันขลังสุด
ฉันแปลกใจจังโอ้
เอาแตก
โห
ใครทำ
อ้าว
พี่โม่อะพี่โม่มันหัวมาโหม่งเพชรฉันแตกเลย
อย่าทำของแตกดิ
ไม่เกมนี้มันมีหม่งหัวที่ไหน
เฮ้ยนี่แป้งตรงนี้มีวิญญาณมีวิญญาณวิญญาณและ
เอข้างหน้ามี
นี่ฉันเจอเพชรฉันเจอเพชร
คูณ อ๋อไม่ใช่
2,600 บาท
จานข้าวหยกอยู่ไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เพื่อนทางนี้
นี่ครับนี่ครับ 2,600 บาทครับ
หัวก็
นี่จานข้าวหยก
เลบอง
สวย
2,600
เฮ้ยฉันเจออีกอันนึงนะ
อ้าว โอ้
อันนี้เป็นถ้วยรางวัล ขอมอบถ้วยรางวัลให้กับสริติ
แตกหมด
พี่แป้ง
ริน
พี่แป้งลองเอาไปหย่อนในนี่ไหมในหม้อแม่มดอะเผื่อมันจะแบบราคา
800
เฮ้ยเฮ้ย
สูงขึ้น
ตัวอะไรไม่รู้
อะไรอะ
เฮ้ย
ตัวอะไร
อะไรพี่มั่ว
เฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ย
หนี
หลุด
เฮ้ยเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอว้ายอะไรอะ
อะไรอะ
ว้าย
ไปแล้วไปแล้ว
ตัวอะไรตัวอะไร
คืออะไรอะกบอ๋อกบกบมันเป็นกบมันเป็นกบ
ไม่รู้
แล้วคุณทิ้งของแล้ว
หน้าตามันเหมือนกบหรือกบบินไม่รู้
เอา
หนูเข้า
แล้ว
มันเป็นพ่อบ้านเฝ้าที่นี่
ตู้ก่อน
อย่า
อ้าว
หนูเข้าตู้
มากระทืบของแตกหมดนะ
แล้วทิ้งของแป๊บนึง
แล้วพวกนายอะไรอะปิดเลย
ปิดด้วยปิดด้วย
ผมลากมาแล้วผมเอาไปใส่
มันไปยังมันไปยัง
ไม่รู้แต่ผมขอเอารถไปข้างหลังก่อนนะ
เอาไปเลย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 
เพชรอะพี่แป้งเพชรอยู่ไหน
เพชรเมื่อกี้ฉันหย่อนลงไปแล้วอะ
แตก
มันมีหม้อแม่มดด้วยอะเราเพิ่มมูลค่าให้มันได้ปะ
ค่อยๆเดิน น่าจะได้นะเราเอาใส่หม้อแม่มดแล้วมันน่าจะ กลายเป็นเพชรเม็ดงามที่ใหญ่กว่าเดิมอะ
เจ๊
เออลองดูไหม
เฮ้ยอีกนิดเดียว
แป้งตรงนี้มีอะไรไม่รู้กลมๆอ่ะ
อะไรลูก
ราคาดูแพงอ่ะ ไอ้กลมเนี่ยคืออะไร
จะบอกว่า ในห้องที่ผมเจอพวกนั้นน่ะ
4,000
ของมีค่าเพียบเลย
เอาไปใส่หม้อแม่มดอุ๊ย
เราต้องฝ่าไหม
เอ้ย มีขวดน้ำยาด้วยอะ
เราต้องช่วยกันปัง
แต่ว่าแม่มดเหรอ
โอ้นี่มันห้องแมนเดรก
ใช่
เฮ้ยกบกบกบ
ห้องแมนเดรก
กบไม่ใช่กบ
มันถือมีดด้วย
มันตายแก
ว้าย อุ้ยฉันเข้าไปแอบก่อนแล้วกัน
ไม่ปล่อยหรอกไม่ปล่อยเด็ดขาด
กบมันสับเป็น
เฮ้ยโอ้โห
หมูกับช่อเลย
อุ้ย
เฮ้ยกบสลากบสลาตัน
กบสลาตัน กบสลาตัน
อย่ามาอยู่ใกล้ฉันออกไป
กบสลัด
อุ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้
ไฟโลกมันไปที่ไหนอะ
เฮ้ย
ไอ้กบสลาตัน
จะโมเข้ามาแล้วตัว
ว้าย
โอ้โหมันกันละ
พี่แป๊บนึงนะตอนนี้พวกเราไม่สามารถพูดได้
ว้าย
กบน้อย เฮ้ยไปเอาของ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 
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
โดนไป 20
มันจะกินฉันน่ะ
มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
ไอ้กบบ้านั่นมันจะกินฉัน
ไอ้กบไอ้กบมันกลับมา
โรบาสลาตันมาทางนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เสียงใครหัวเราะ
อุ้ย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 
มีกบสองตัวเหรอ
ไอ้กบบ้านั่นมันไล่มนต์ใส่ฉันด้วย
ว้าย
ไล่มนต์อะไรไม่รู้ดำๆอ่ะ
ก็เมื่อกี้มีคนมีเสียงเด็กหัวเราะด้วยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงเด็กหัวเราะคือเหมือน Slender Man ตัวใหญ่ๆ
ปิดประตู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปทางนู้นไปทางนู้น
โอ้มันสลาตันแรงมาก
ทางนี้ทางนี้
เงียบๆหน่อยเพื่อน
โดนทีก็เกือบครึ่งหลอดอยู่นะ
มันมีเปรตด้วยในเนี้ย
อุ้ยมีเปรตด้วยนะ
โอ้ถามจริง
ใช่ ตัวดำๆอ่ะตัวดำๆอ่ะ
นั่นแหละ มันเป็นเปรตหน้าขาวตัวดำ
แต่ในนี้ของแพงมากเลยเพื่อนนะเราต้อง
เอาผ่านขั้นหนึ่งแล้วเพื่อนเงิน
เอาไหม
ปล่อยเลยปล่อยเลยเรา
จ่ายเลย
ว้า
ต้องทำสองจุดเราต้องทำสองจุด
โอเค
ไอ้นั่นมันอยู่ที่ฉันมันอยู่กับฉันอะ
เอ
โอ้ my god
เฮ้ย
แล้วอีกทางนึงอะ
ขอโทษนะ
อุ้ยถุงเงินพี่เกดถุงเงิน
กบ เฮ้ยไอ้กบถือมีดอ้า
ตายอ๋อ
กบสลัดตัน
โอ้
ทุกคน
ระวังระวัง
ผมเจอของ ต้องสาบต้องถือสองคน
เดี๋ยวฉันไปช่วยอยู่ตรงไหน
ออกมาช่วยแล้ว
กบสลาตัน
อยู่ห้องกบ
ผมเอารถไปเอารถไป
ช่วยฉันด้วย
อยู่ห้องกบ
ฉันรีบไปก่อน
ใครสีเหลืองช่วยหน่อย
แล้วมาแล้ว
ฉันมาแล้ว
ช่วยหน่อย
ฉันจะบอกว่าปีศาจอยู่ตรงนั้นเต็มเลย
ช่วยหน่อย ไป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 
เฮ้ยกบสลาตันอยู่ซ้ายมือเห็นไหมมันเห็นไหม
ไปมา
กบติดบั๊ก
รถ
โอเค
อยู่นี่รถอยู่นี่
เอารถมาใส่เร็วๆด่วนๆ
โคตร
เร็วเร็วเร็ว
ด่วนๆมีกบอยู่ประมาณ3ตัวนะอยู่ตรงนั้นน่ะ
หนักอ่ะ
เร็วเร็ว
วางวาง
วางเลย
เร็วเร็วเร็ว
วางวาง
วางเลยวางเลย
วางวาง
มาแล้ววางแล้ววางแล้วไปเลยไปเลย
โอเคพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเราต้องหา
ผมไหลแล้ว
ไปหาจุดสองไปหาจุดสองอยู่ไหนจุดสองอยู่ไหน
จุดสองเพื่อนเราต้องหาจุดสอง
ไปดิไปช่วยกันหา
ฉันว่าเราเดินไป
อยู่ไหนอะไปไปไป
ตรงนี้ปะ
เรื่อยๆมันน่าจะอยู่ฝั่งขวามือนะ
เราต้องไปต่อเราต้องไปต่อ
อาจจะต้องใช้ความเงียบหน่อยไหม
โอเคได้ ฝั่งนั้นมันมีผีเด็ก
ไม่เจอ อุ้ยกบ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 
ตันแล้วนี่ตัน
ผีเด็กเปรตนะ
กบมากบมา
อุ้ยตรงนี้มันยังบอกเลยว่าให้เรา
เฮ้ย 11,000แล้ว
สลา
เราน่า
รัน
ตันสลาตัน
จะครบแล้วนะ เราหาจุด
อุ้ยตกใจ
เฮ้ยเราลองเอาของบางอย่างใส่ลงไปในนี้ไหมเดี๋ยวฉันจะลองเอา
หม้อเลยเหรอ
อันนี้ละกันแก้วนี่ แก้ว 2,000
แต่แพงอยู่นะ
ว่ามันอยู่แถวนี้นะเพื่อน
อุ้ยกบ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 
ใส่ในนี้
เฮ้ยเจอลิงเจอลิงพี่จู่เจอลิง
อ้าว
กบกบ
เพื่อนจะทำแตก
อ้าวเพื่อนฉันเจอห้องใหญ่เป็นห้องโถงเลยว้าว
หนูพกลิงมาด้วย
อุ้ย
ใคร
ฟาง
ใครเข็น
เจอของ
เอาลิง
รถมา
แพง เพื่อน 7,000
ใส่เข้าไปในหม้อไหมหม้อไหอะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ใครก็ได้ช่วยฉันหน่อยฉันหนักมากมันจะแตกแล้ว
เอาแล้วมันไม่ลงอะ
กบอยู่หลังเจ๊
แป้งหลังแป้งหลังแป้งกบ
ข้างหลังข้างหลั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 งผม
หลังแป้ง
ว้าย
ดึงไว้อยู่ผมดึงไว้อยู่
สลัดตัน
ผมดึงไว้อยู่ดึงไว้อยู่
ดึงไว้อยู่ผมดึงไว้เหมือนกันดึงไว้เหมือนกัน
บ้านี่
ไอ้กบมันทำลิงหนูเสียราคาหมด
เพื่อนช่วยฉันด้วย
ทำไมดึงไว้ทำไมดึงไว้
แตกแน
ดึงอยู่
่
เอาไปไปอะ
ไปเลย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  ฉันว่าเราเข็นรถไปเลยดีกว่าไปไปไป
เร็วเข็นไว้ก่อนผมดึงกบอยู่
ไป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 
ว้าย
เราต้องหาทางออกอีกจุดถูกไหม
ใช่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 
ใช่ใช่
ใช่ดิ
ต้อง
โอเคเดี๋ยวผมไปหาให้
ด่วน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 
เดี๋ยวผมไปหาให้
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ฉันหาอยู่อีกทางนึงนะ
กบมันไปแล้วกบมันไปแล้ว
เฮ้ยฝั่งนี้มันมีของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยฝั่งเนี้ย
เยอะมาก
เจอแล้วฉันเจอ
ถ้าเรามีรถ
เยอะแบบ
แล้วฉันเจอแล้ว
เข็นถ้าเรามีรถเข็นก็คงดีสินะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นซ้ายมือซ้ายมือ
เฮ้ยกบหายไปไหนอะ
เปิดเลยเปิดจุดเลย
เปิดแล้วเพื่อน
นี่นี่นี่ประตู
ออกข้างหน้านี้เลยเจ๊แป้ง
มาได้เลย นี่นี่นี่
โอเคยอดเยี่ยม
เมื่อกี้ฉันจะบอกว่าฉันเจอแจกันนะ7,000น่ะแต่ฉันทำแตกไปแล้ว
Oh no
อ้าว
ไม่เป็นไร
ฉันบอกว่าช่วยฉันยกหน่อยมันหนักม
ไม่เป็นไร
มันมาไม่ได้อะเพราะว่ามัน
าก
แล้วตอนนี้ล่ะตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่แล้ว
กบสลัดตันไง
ในรถเข็นมีอยู่10,000ครับ
11,000 นี่นี่พี่โมพี่โม
ฮะ
อุ้ยเงินปึ้ง
อุ้ย
ไม่แล้วใคร
มีเงินเป็นปึ้งเลยแล้วก็มีมงกุฎด้วย
อุ้ย
อันนี้ 1,400 1,400
ใครเข็น ใครเข็นรถเนี่ยเงียบเลยนะไม่บอกเลยนะอยู่ดีๆกิ้งเข้าไปน่ะ
เฮ้ยเอาแล้วเคนโดนอ่ะ
โอ้โห
ลุกขึ้น
เอา
เคนโดนฉันอะ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
โอ้แย่
แล
ไปไป้ไป
ว
วาง
เข็นแล้ว
ผมดูหลังให้อยู่
นี่เป็นของมี
เข็นจน
เข็นไป
ค่า
เพื่อน
เห็นนะเก่งเดียวนะดูหลังด้วย
ราคา 10,000 บาทแล้วเงินปึ้งเมื่อกี้ไปไหนแล้วอะ
ใส่
เอาไปวางเรียบร้อย
อยู่ในนั้นแหละโอ๊ย
โอเคตอนนี้เราได้เงินมาค่อนข้างเยอะแล้ว yes
ถึงแล้วถึงแล้ว เราจะเอาของเพิ่มไหมเอาเงินเพิ่มไหมหรือยังไง
ไม่ทันแล้วมัน
ส่งเลย
พอแล้วแหละ
เอาดิ
ส่งเลยฉันว่ากบสลาตันเยอะเกินไปอ่ะ
จะส่งแล้ว ใช่
จริง
3
เดี๋ยว
2 1
เราต้องกลับไปที่รถดิ
ทำการส่งสินค้าไปยังบ้านอภิมหาโจรยาฮู
ว้าวเรา
25,000เรามี25,000
กลับกลับ
yes
รวย
กลับ
พวกเราต้องกลับรถนะไป
กลับกันเถอะ
ระวังนะทุกคนมันมีผีเด็กเปรตด้วยที่เป็นเปรตตัวยาวๆสีดำ
โอ้ยน่ากลัว
ใช่
ๆหน้า
ฉันยังไม่เคย
มันมีหลาย
เหมือนเด็ก
เจอเลย
แขน
แต่จิตใจมันเป็นเปรต
มันมี
กบสลาตัน
ชนกบเลยไหมฉันจะวิ่งชนกบ
โอ๊ย
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย เฮ้ยอันนี้มันมีชั้น2ด้วยนะเนี่ยเพื่อนดูดิ
ว้าย
ใช่ตอนนี้แหละที่ฉันมา
เฮ้ย แล้วนี่มันคือคันโยกอะไรอ่ะ อ๋อเทียน
ลองดูไหม
มันคือเทียนมันคือเทียน
มามามาตามหนูมา
ตามอยู่ตามอยู่
เปิดตรงนี้ดูยัง
อุ้ยนี่กบนี่มันติดบั๊กอะเนี่ย
โอเคไม่มีอะไรละงั้นเดี๋ยวเรากลับรถเลยนะ
ปะ
ไป
กลับเลย
โอเค ตรงไปข้างหน้า
ไปวิฮีวิ
มันน่าจะเอาหม้อนี่กลับไปได้เนาะ
เหนื่อยเหลือเกิน
ซูโม่อยู่เฉยๆดิฉันเพิ่มเลือดให้
เฮ้ยวางอะสบายเชียวนะ
โอ้ยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เงินมาค่อนข้างเยอะนะประมาณเกือบ20,000ได้มั้งเนี่ย
วู
ทางนี้
้
หันขวาหันซ้าย
ทางนี้
25,000
หันขวา
มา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 
โอเคโอเค
เฮ้ยจะได้ยินเสียงหัวเราะจะได้ยินเสียงหัวเราะเสียงอะไรอะ
เออ เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วขึ้นมา
อะไรหัวเราะเมื่อกี้เอ้ย
อะไรอ่ะ
ฉันเหมือนโดนสิงเลย
หน้าประตูหน้าประตู
ครบยังครบยังครบยัง
อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเป็ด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 
ครบแล้วครบแล้ว
ไปแล้ว
โอ้
โอเค
ย
โอเค
บ้านหลังนี้
อ๋อ
โรงเรียนน่ากลัวมาก
ยอด